2 1
เฮ้ย ไปเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jukuchush เซิร์ฟเวอร์ซีซั่น7ครับผม
เย้ เย้
<laughs>
ทำไมเสียงมันกันไปหมดเลยวะ What the fuck
คำถาม เกมพี่ไม่มีเสียง จบแล้ว
จบแล้ว
ไม่ต้องอ่านใบหรอกเราไป
F3T พี่ reload sound
F3T อ่ะ โอเค
ใช่
ไม่เห็นได้เลย
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
เนี่ยอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก ในน้ำอะไรเอ่ย
อ๋อ นี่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 
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ไม่เข้าพวกอะเดินเดินอยู่เนี่ยนี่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 
เฮ้ยมีปลาแซลมอนด้วย
นี่
ตอนนี้เราอยู่ใน 1.13 แล้วนะครับสำหรับไอซีซั่น7นะฮะไอ้กติกาของซีซั่นนี้คือเราจะไม่สร้างบ้านตรงกลางเมืองนะครับ ตรงกลางเมืองเราจะไว้เป็นไอ
ไว้เป็นบ้าน
สำหรับ
เราจะเอาเมืองเราไปสร้างไว้ตรงกลางบ้าน
แล้วเราจะสร้างฟาร์มแค่ฟาร์มเหล็กฟาร์ม monster เอาไว้แค่ตรงจุด
บ้าน
โอเค เอาเป็นว่าเราจะแยกกันไปไกลๆนะจ๊ะ เพื่อกระจายความแหลก
กระจายความแหลกต้องงาน
แล้วก็พี่
ครับ
อย่าลืมเรามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาด้วยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แบบปลอม
นี่ทุกคนจะได้รับแจก slab
ไม่ใช่
เอาไม่ได้เหรออะไรวะ
เหมือนไม่ได้เตรียมมา
ลงไปอีกแล้ว
เนี่ย
อะไรลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไหนละ
สิ่งแปลกปลอมหายสิ่งแปลกปลอมหาย
นี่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 
เอ็นดีเทค
อันนี้คืออะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ทุกคนวิ่งสมาชิกใหม่ของ Jukuchush Team นะครับผม
เย่ตบมือ
เออ
เออ
ไอ้กูโคตร
ปล่อยปิ้ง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 
จุบ
อันนี้ไหนอันนี้ไหนเดี๋ยวจุ๊บเราให้
โชว์
ยัง
ไม่
โอเค สมาชิกใหม่เรียบร้อยต่อมาคือ ตาราง craft พิเศษของเราโดยลุงเบส
เย่
เดี๋ยวพี่ให้ก่อน นี่ตอนแรกเนี่ยปกติมัน craft เป็นอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมแต่ลุงเบสได้ใส่ recipe พิเศษเอาไว้ เราสามารถ craft slab
เป็นเพชรได้
แทงได้
เขาเป็นเพชรได้
เพชรได้
นู่นนู่นพี่ทูนู่นนู่นคนมีสลับไปนู่นแล้ว
ไอ้มิกไอ้สัตว์
ยังมีไป recipe อีกมากมายที่ลุงเบส craft เอาไว้ไอ้ที่ลุงเบสใส่เอาไว้
ใส่เอาไว้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะได้เห็น recipe อะไรบ้างนะครับ exclusive เฉพาะ Jukuchush Team เท่านั้นเลย
แย่ไม่มีแจกตามเว็บทั่วไปเว้ย
ฟ้องเลย100 ล้าน
ใช่จัดทำโดยลุงเบสสตีฟคุงนั่นเองนะสุดยอด modder พร้อมที่จะลุยกับซีซั่น7กันแล้วใช่ไหมทุกคน
ไม่
ไม่
ปัดปิดเกมได้ไหมเฮีย
ถามคำถามหนึ่งก็พี่
ครับ
ฮะ
เบนนี่เป็นคนอีสานใช่ไหม
ทำไมฮะ
คามอดเดอร์
ครับคิวฮูซี่เอาไม่ใช่
มันมี underscore
โอเค เปิดซีซั่น7อย่างเป็นทางการ ทุกคนลุย
เย้
โอ้กระตุก
ทำไมมันมีพลุหนึ่งอัน
มี minute play ด้วยเหรอ
มี minute play ด้วยอุ้ยเล่นไป49นาทีแล้วคืออะไร
โอ้โหก่อน
ทำไมมันกระตุกจังเลย
รีได้ป่ะรีได้
คิวเอา pumpkin
เราต้องไปดอย pumpkin เข้ามา
หนูขโมยมาแล้วสองอัน
เดี๋ยว
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ฉันเองกับเปิดละเออไม่ใช่
เดี๋ยว
ฉันเองกับปลาจะเปิดละ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บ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 มีใครได้ถ่ายพิกัดจุดที่เรา spawn กันไหม
ไม่
-230
200 -42ครับ
200 -42โอเคครับเยี่ยมเลย
เตรียม
แต่โคตรกระตุกอะสุดๆเลย
ใช่ตอนนี้คือเราเดินกระจายกระจายกันไป เพราะฉะนั้นมันก็จะ
เริ่ม gen map
ไปนานไหมฮะน่ะมันก็จะเริ่ม gen map อ๋อ mark มาแล้วเราเพิ่งเริ่มกันได้ประมาณ5นาทีเอง
เฮ้ย ทะเลนี่หว่าเพิ่งเริ่มเกมมา spawn เจอทะเลเลย
เอ้ยเอ้ย มีปะการังด้วย
โคตรตอแหล
เอ้ย เอ้ย
เหมือนไม่ได้เตรียมอ่ะ
นี่ล็อกสุ่มนะเนี่ยเป็นไปได้ไง
โอ้โห
เอ้ยมันมีปะการังด้วยอะ
อะไรกันวะ
ว้าว
ปาร์คเข้ามาเลยปาร์คเข้ามาเลย
กูเกลียดความเฟกของพวกมึงไปยิ่งนะ
โอ้กระตุก
มันกระตุกเฉพาะตอนตัดไม้แหละไปละลืมไปดีละ
เจ๊ไปใส่บอ
ผมได้ที่ปักแหล่งแล้ว
แต่เป็นครั้งแรกที่น้องเห็นปะการังใน Survival
พี่ทูคะ
ครับ
ต้องไปไกลจาก spawn กี่บล็อก
เอาเท่าไหร่
ไกลๆหน่อยก็พอ
สี่ช้างก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง
สี่ช้าง10เท่าไหร่16คูณ4
50,000บล็อก
ไม่ใช่
อันนั้นพี่ไม่มีใครท่า
4 8เอ้ย
คือตอนนี้ผม
สี่พี่
ตอนนี้คือผมอยู่ห่างจาก spawn กี่บล็อกเองเนี่ยดูไม่ออกเลย
อืม
ตอนนี้ผมอยู่ 195 กดไม่ติดอีก enter ฮัลโหล
951
195 กับเท่าไหร่วะเนี่ย9 195 กับ 9
โคตรไกลสุด
อ่ะเราย้ายห้องเลยไหม
โอเค
ตอนแรกมาเท่าไหร่นะลุง spawn ตอนแรกเท่าไหร่นะ
เลย
นี่ผมจะเดินไปเดินจนกว่าจะเจออีกเกมนึงเลย
เดี๋ยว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 
มันเริ่มเท่าไหร่นะลุง spawn ตอนแรก
เดินไปอุ้ยมาอยู่ในเกมนี้ได้ไงเนี่ย
ๆ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้ตั้งไว้
ไอ้ที่ทำไมพวกคุณเฟกจังครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้มันจะเนียนเนี่ยมันจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเดินจนทะลุเกมเนี่ย
แล้วดูคนเรา
มันก็เลิกเล่น Minecraft อ้างมันไปโผล่เกมนั้นได้ไงก็ไม่รู้เดิน
ดู
เ
เนี่ยเชื่อผมดิเดี๋ยวพี่ไอก็ไปเล่น Fortnite
ดูแล้วเอาโต๊ะคราฟไปโคตรเร็วไปแล้ว
เดี๋ยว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 ลงน้องขึ้นแหละ
ทำไมเขาเร็วอย่างเงี้ยไปแล้วครับ โอ้ยแหลกจังเลย
มาเอาน้องสอโทษปิ้ว
รักกระตุกมากตอนนี้
ไม่ให้อภัย
ปิงเยอะ ปิงเยอะลองโดนดูดเลือดนะฮะ
นั่นมันเพลง
ท่านเพลง
อ๋อ
ตามมุกไม่ทัน
ที่ลองเจ๊กเกียกันนะ
นั่นเอง
เฮ้
ไม่ใช่ซ่านะ
นั่น
วันนี้ไม่ผ่าน
ไอเลย
อะไรวะ
ไม่เคยกินสิ่งกันเหรอซ่านะ
สิ่งขนองน้ำปลาร้าหลวงตะลิ
คนเหล็กตีมันมีเด้ง ปอกเก้าสอง
ไม่ใช่เป๊ปซี่อย่ามาซ่ากับพี่
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ยอันนี้ recipe ลุงก็ทำเหรอไอ้ที่ใช้ล็อกสองอันลงมาแล้วเป็น stick อ่ะ
นี่สรุปเราไม่ต้องห่างไกลจากสปามากเนาะ
เมื่อกี้รู้สึกลุงเดินผ่านแล้วโดไม้ไป
เราจะสร้าง
โอ้ได้จุดทำเลแล้ว
สร้างบ้านที่เหมือนกับบ้าน
ได้จุดทำเลแล้วระวังอย่าลืมทำเคโต้นะฮะ
ไม่จ่าย
ไม่ได้กูไม่ได้ค่าโฆษณากูไม่จ่ายค่าโฆษณามาให้กูด้วย
อันนี้ค่าโฆษณา
ไอ้นี่ค่าโฆษณา
แล้วมึงต้องจ่ายทุกคนในราคาเท่ากันในห้องนี้ทุกคนด้วย
เอาไปเลยคนละบาท
คนละบาท
โอเคจำไว้ทุกคนนะพีเจต้องไปปุ้งต้องจ่ายทุกคนคนละบาท
เออ
ไม่พี่โซเขาติดหนี้เรา1,000
เดี๋ยว
พี่โซติดหนี้เรา1,000พี่โซยังไม่คืนเลย
ใครจะตามหาน้องไปเจอน้องที่ทะเล
กลัวคาดฮัลโหล
ฮะ
เห็นเขาไหมเห็นเขาไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันสมพงษ์เนี่ย
มันพร
สมพร
ขอบคุณมาก
นี่มันยังแหลกๆอยู่เลย
นี่ไอ้น้องจะไปอยู่ใต้ทะเล
อยู่ใต้ทะเล
ให้น้องจะไปอยู่ใต้ทะเลน้องจะไป
ไม่มีมุกหรอกถามแค่นั้นแหละไม่มีมุกหรอก
ไม่มี
โอ้กะแบบกะยิงโบบาโบบาเลยเมื่อกี้
ที่เป็นทีมแข่ง Overwatch
อันนั้น
นั่นมัน
โบบาแฟมิลี่
โบบาแฟมิลี่
อีคนไม่อีคนรู้ทำไมไม่ตอบ
เขาแข่ง Overwatch เหรอ
เอ้ยลูกปลา
โบบาแข่ง
พี่ผมเจอเหาสีเขียว
นั่นเขา
นั่นเขา
เต่า
ไม่จริงๆอ่ะหนูก็เจอเขาเหมือนกันอยู่บนหัวพี่โซ
เฮ้ย
เอ้ย
ชิบหายแล้ว
แทม
จู่ๆก็โดนด่า
จู่ๆอยู่ดีๆไม่ว่าดีกูอะ
ไม่น่าเลย
อยู่ดีๆก็หา
ก็หาย
ใจไม่ออก
ตายได้สัตว์
น้องว่าน้องออกทะเลดีกว่า
อะไรสีดำ
ตาม
จังหวะนี้เนี่ยเราเปิดเพลง On the Cruise กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
โอ้ยปลาน่ารัก อยู่ดีๆก็หายใจไม่ออก
ไม่จริงๆมีปลาหนึ่งอ่ะที่โซชอบมาก
ปลาอะไรครับ
ปลาตีน
อุ้ย
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่พี่โซชอบมากกว่า
อะไร
ปลาอะไรฮะ
ปลาหัวพี่โซ
เดี๋ยว
แต่มีอันหนึ่งที่พี่ฮูชอบนะ
ปลา
อะไรฮะ
ปลาสต๊อปอ่ะ
เอ้ย
จะทำตามสัญญา
ไม่หานนะฮะ
หาทุกคนนะใครอยู่ห้องนี้หาทุกคนนะฮะ
ไม่
ทีเดียวกาดพืช
ผมเล่น Fortnite แล้วผมเล่น Fortnite ครับเจอกัน
น้องแยกไปอยู่คนเดียวเลยบาย
บาย
โอเค โอ้ยเงียบกันสักที <laughs> ก็ไม่หรอกก็แค่ว่า เอ้ยดูเฮ้ยมีปะการังด้วยอ่ะเอ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นปะการังใน Survival รู้สึกดีใจมากที่อยู่ในจิกุคัต เอ้ยอย่าสั่นจอเดี๋ยวคนเมา เอ้ยแบบคือรู้สึกดีนะเว้ยแบบได้อยู่ในจูกุคัต เอ้ยแบบ คือไม่รู้จะพูดความรู้สึกยังไงแล้วอะเดี๋ยวเราขโมยเอาอีนี่ไปปลูกเลยอะ ชึบ เอ้ยอยากรู้อะว่าอันนี้มันจะสามารถทุบไปได้หรือเปล่า เฮ้ยได้ว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ฉันรักมัน เอ้ยเอาจริงดิโอ้โอ้จะหมดลมโดมาแค่นี้น่าจะพอนะ น่าจะใช้ได้ โอเค ชึบ อ้าว ขึ้นเรือสิ เดี๋ยวเราตรงไปนะ โซนตรงนู้นดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะหาที่ทำเลกะว่าแบบจะอยู่ในทะเล ไง สุดยอด อลังการ จะอยู่ยังไงเดียอยู่ในทะเล นั่นสิ จะอยู่ในทะเลแต่จะอยู่ยังไงดี ปะการังแถวนี้โอ้ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปหาที่ทำเลไกลๆดีๆกันดีกว่า คือกะว่าจะอยู่กับทะเลนะ แต่มีความรู้สึกว่ามาแล้วไม่มีเกาะให้อยู่อาศัยเลยแฮะ คือจะอยู่ยังไงดี หรือว่าจะตรงไปเรื่อยๆดี เดี๋ยวตรงไปสักระยะหนึ่งดีกว่า โอเค ก็ย้อนกลับมาที่เกาะเดิมก็ มีความรู้สึก <laughs> ก็ต้องอยู่เกาะนี้ไปก่อนอะเพราะว่ามันไม่มีแหล่งที่ให้อยู่ ได้ดีมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปเอาเรือคืนก่อน จะมืดแล้วอะอ๋ออยู่ทะเลทรายซะด้วยสิ ตายแล้ว จะตายไหมเนี่ย โอ้มีเวลาโผล่ขึ้นมาด้วยแฮะ คอมานลุงแน่เลย โอเค แล้วก็คอนเซปต์เรายังคงเดิมตรงที่ว่าเราจะวางโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้เกาะนี้มันไม่มีอะไรเลย เราคงต้อง ปลูกต้นไม้มันขึ้นมาแล้วล่ะ <laughs> มันโล่งจริงๆนะ มันโล่งแบบโล่งจริงอะ อันนี้คือก็อาจจะสงสัยว่าหยิบมาทำเพื่อ คือเกาะมันไหนๆมันก็มีขนาดเล็กใช่ไหม แล้วก็เลยวางไอ้เจ้าพวกนี้ไปรอบๆเกาะเลยแล้วกัน แล้วก็ไปขโมยมาจากปะการังนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ทีนี้คือของลุงจะมีรีควิปของเจ้าตัวนี้ไว้แล้ว แต่ว่าทีนี้จะปลดล็อกได้ไม่แน่ใจว่าต้องใช้อะไร ก็อาจจะต้อง ใช้ อะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยววันไหนปลดล็อกได้เดี๋ยวมันก็คงปลดล็อกเองอะไม่ต้องห่วง ทีนี้ก็อยู่อย่างนี้น่าจะสว่างพอสมควร นี่ไง โห เรียบร้อย โอ้ เกาะสว่าง มันวางบนบกไม่ได้นะ เพราะไม่งั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไม่ทำงาน เพราะว่าไอ้นะโซนอันนี้มันไม่เหมาะกับการอยู่บนบกเป็นอย่างยิ่ง เขาบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นแค่ที่อยู่ชั่วคราว ไม่ได้กะว่าจะอยู่ถาวร เดี๋ยววันไหนย้ายไป เดี๋ยวค่อยทุบเจ้าซีนี้ไปด้วย อะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะทิ้งของเอาไว้นะตรงนี้ <laughs> ขี้เกียจ แต่ว่าทางที่ดีเราควรจะเก็บไปด้วยจะดีกว่า อะไรอย่างงี้นะ เราไม่มีถ่านใช่ไหม งั้นเอาใส่แพงแล้วก็เผากับเฟอร์แนนซ์ไป น่าจะง่ายกว่า เพราะตอนนี้เราอยากจะได้แสงสว่างเป็นอย่างมาก แต่มันทำไม่ได้สักทีนะสิ รอมันเผาต่อไป เฮ้ยหิวอะ คงต้องได้กินเนื้อซอมบี้ไปก่อนแล้วล่ะ รู้สึกไอ้นั่นเผาได้นี่นะ แต่ ของเราก็ยังมีไม่พออะ ไม่เผาดีกว่า ว่าน่าจะไม่เผาดีกว่านะ เฮ้ย เขาปลดล็อกสวีทดีมกันแล้วอะ ดูเราดิ เรายังอยู่กลางเกาะที่มันไม่มีอะไรอยู่เลย อารมณ์แบบเหมือนมาเล่นสกายบ็อกที่อยู่กลางน้ำอะไรเงี้ย มันไม่ได้เรียกสกายแบบสี ประมาณนั้นอะ แบบ โอ้ ไม่น่าเลยเรา ไม่อยู่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้แม่งอยู่ในที่ที่ห่างไกลความเจริญมากเลย โอ้ย ต้องมาต่อสู้อย่างยากกับ creeper ฉันไม่หวั่นหรอกนะ โอเค ในถ้ำนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวไปหาแร่ก่อน แสงในจอไม่น่าจะต่ำสักเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะ อุ้ย creeper 2ตัว ให้ตายเถอะ ว่ากลับไปรังที่เราอยู่เหมือนเดิมดีกว่า ไม่งื้อเยอะเกิน อ้อ ก่อนกลับขอขโมยดินไปสัก 4-5 อันแล้วกัน ชึบ ดิน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ในการไปปลูกที่บ้าน ซอมบี้มาแล้ว โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ กลับก็ได้ กลับก็ได้ ยอมแล้ว ยอมแล้ว <laughs> เมื่อไหร่ข้าจะได้ลงเหมือง นั่นสิ เมื่อไหร่จะได้ลงกันนะ <laughs> ทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือ คุณ อยากจะแบบอยู่อย่างร่ำรวยไหม หรือว่าจะอยู่บนบกต่อไป ดังนั้นเราจะใช้ไม้โอ๊กเนี่ยแหละ เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวเราขุดเหล็กมาแล้วนะ บอกก่อน นี่เราจะใช้เจ้าตัวนี้ บิน ไม่ใช่บิน ว่าย เอ๊ะ มันไม่ใช่ว่าย เขาเรียกว่าอะไร โอเค เรานึกออกแล้ว เราจะพายเรือเพื่อที่จะไปหาเรือ งงไหม พายเรือเพื่อไปหาเรือ ก็ไม่น่างงหรอก ก็แค่จะมาหาของเนี่ย มาค้นๆอะไรนิดหน่อย เผื่อจะเจอสิ่งที่ดีๆกับเขาบ้าง อะไรอย่างงี้ เดินมาก็เจอกล่องเลย ไหนดูสิ ต้องเปิดครั้งที่2แฮะ อ้าว เกมค้างมาละ อ่ะ มันร่ำรวยตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค นี่เราเจอแมปแล้วใช่ไหม แมป คือเราต้องไปหา เดี๋ยวไว้ไปล่าสมบัติกันแป๊บหนึ่ง ขอหาของเพิ่มเติมมากกว่านี้ก่อน ไหนๆเราก็ยังไม่มีขาดแคลนไม้แล้วเราขอทุบไอ้นี่ไปเลยแล้วกันนะ <laughs> ขอทำลายเรือ เพื่อความอยู่รอด ขโมยอ่ะ ขโมยเท่าที่จะขโมยได้อ่ะ เอาจริงๆ ปึ๊บ ทีนี้ใต้เรือตรงนี้น่าจะมีกล่อง นี่ไง เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องกัน นี่ไง ได้ไดมอนด์ ได้เพชร ได้อะไรหมดแล้ว <laughs> ได้อะไรเรียบร้อย เยี่ยมไปเลย เดี๋ยว ทำไมขุดกล่องไม่ได้สักที นี่เราปลด achievement diamond นะเนี่ย part นี้อาจจะนานหน่อยก็น่าจะสักประมาณ 20 นาทีได้ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรก ส่วนเวลาในการอัดนี่ก็น่าจะราวๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่งกับการเล่นที่อีกประมาณสักหลายชั่วโมงอยู่ เห็นไหม บอกแล้วว่าการอยู่อย่างร่ำรวยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยเว้ย โดยการที่ว่าเราหาเรืออยู่แถวนี้ แล้วก็อาจจะไม่อยู่ ก็ตามหากันไป ขี้เกียจลงเหมือง ทีนี้เราจะไปหาสมบัติใช่ไหม ขอหาทางเหนือก่อน ทางเหนืออยู่ทางนี้ เราต้องไปทางนู้น ระยะทางไม่ไกลมาก เพราะดูจากแมปแล้วก็นั่นน่ะ จุดใหญ่อยู่ เราต้องไปทางนู้น ตรงไป แต่ภาพมันแสดงเกาะ แสดงว่าตรงที่กำลังจะไปอ่ะ มันต้องมีเกาะเว้ย เดี๋ยวถ้าเจอเกาะเป็นเกาะดีๆเนี่ย นี่ไง มันเป็นเกาะเดียวๆ แล้วก็มีแต่ดินใช่ไหม นี่ ตรงนี้เหมาะกับการแบบทำเลที่เกี่ยวกับพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้ที่นี่ ย้ายของมาไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่า โอเค ตามแมปก็คือไปเกาะตรงหน้าตรงนี้ น่าจะอยู่ใน อยู่ตรงมุมเลยแฮะ จะเจอไหมเนี่ยวันนี้ เราๆตรงนี้ขุดหาแป๊บนึงนะ น่าจะนานเพราะไม่ได้ทำที่ขุดมา เดี๋ยวคราฟเขาก็ได้นี่หว่า มันจะกลางคืนอีกรอบแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า อีกนิดนึงเลือดจะตายอยู่แล้วเนี่ย เลือดแบบน่ารักตะมุตะมิมากเลย ชึบ นั่งเรือไปทางนี้น่าจะถูกนะเนี่ย คิดถึงข้าวจัง เราไม่ได้กินข้าวมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> เห็นแล้วอนาถใจมากเลย ดู <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้า บายค่ะ